สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดารา for you
ทำไมอ่ะ ก็คุณฝากประกาศออกหน้าเฟซแบบ คุณยังไม่มีใบแพทย์เลย
ว่าเป็นน่ะ
ทำอะไรครับ
กั้นหายใจกั้นหายใจ
การการหายใจครับ สิบวินาที ดูว่ามีอาการไอหรือว่ามีอาการแบบแน่นหน้าอกไหมก็ไม่มีครับตอนนี้ ประสาทจะแดกแล้วครับ
เรียกได้ว่าเป็นปีทองของคู่นี้จริงๆค่ะ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาสาวเบลและหนุ่มเวียร์นั้นก็ทำงานไม่หยุดไม่หย่อน รับทรัพย์เข้ากระเป๋ากันอย่างมากมายเลยทีเดียว ทำงานยุ่งกันขนาดนี้อย่าลืมเอาเวลามาเจอกันให้แฟนๆได้ฟินกันบ้างนะจ๊ะหนุ่มเวียร์สาวเบล ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกัน บาย